แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะคะ ครม.จ่ออนุมัติสี่โครงการนะคะ เติมเงินบัตรคนจน คนละครึ่งเฟสสาม ยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ มาลุ้นกันอังคารนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลังสภาพัฒน์นะคะ ชงครม.อนุมัติสี่โครงการกระตุ้นกำลังซื้อเศรษฐกิจครึ่งปีหลังนะคะ ใช้งบรวมกว่า หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท ทั้งเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เติมเงินกลุ่มต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ คนละครึ่งเฟสสาม ยิ่งใช้ยิ่งได้ เพื่อหวังกระตุ้น จี ดี พี โตเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อังคารนี้นะคะ มาลุ้นกัน นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้จะมีการเสนอ สี่ โครงการช่วยเหลือประชาชน เพื่อกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจวงเงินรวม หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทนะคะ ซึ่งเป็นไปตามที่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ที่มีเลขาสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.เป็นประธานคณะกรรมการนะคะ ได้พิจารณาอนุมัติให้ใช้แหล่งเงินกู้แล้ว โดย สี่ โครงการดังกล่าวนะคะ โดย สี่ โครงการนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการเติมเงินให้ผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน สิบสามจุดหกห้า ล้านคน เดือนละ สองร้อย บาทระยะเวลา หก เดือน ใช้งบประมาณ หนึ่งจุดหกสี่ หมื่นล้านบาท สอง โครงการเติมเงินให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่เป็นผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือเคยเข้าร่วมโครงการเราชนะ รวม รวมทั้งกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุด้วยจำนวน สองจุดห้า ล้านคน เดือนละ สองร้อย บาทระยะเวลา หก เดือน ใช้งบประมาณ สามพัน ล้านบาท สี่ โครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะ เป็นการกระตุ้นกำลังซื้อผู้มีรายได้น้อยและปานกลาง และช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยด้วย โดยจะต้องเป็นการใช้จ่ายแบบร่วมจ่าย รัฐช่วยจ่ายวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตลอดระยะเวลาโครงการรวมเป็นเงิน สามพัน บาทนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นช่วงแรกไตรมาสสามของปีนี้จะทยอยจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาท และไตรมาสสี่อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครอบคลุมประชาชน สามสิบเอ็ด ล้านคน โดยมี โดยที่ผ่านมามีประชาชนเข้าร่วมโครงการแล้วนะคะ สิบห้า ล้านคน สำหรับโครงการเฟสสามนั้นจะเปิดให้เข้ามาลงทะเบียนรับสิทธิ์อีก สิบหก ล้านคนใช้งบประมาณรวม เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ และ สี่ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เพื่อกระตุ้นการบริโภคในประเทศผ่านผู้ที่มีกำลังซื้อ และสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยจะมีการเปิดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม หลังจากที่ครม.อนุมัติโครงการกลุ่มเป้าหมาย สี่ ล้านคนใช้งบประมาณ สองจุดแปด หมื่นล้านบาทนะคะ ทั้ง สี่ โครงการครม.ได้เห็นชอบหลักการไปแล้วเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีนะคะ ในรายละเอียดสุดท้ายจะออกมาอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของครม.ด้วยนางสาวกุลยากล่าวนะคะ ทั้งนี้หากรวมโครงการที่ออกมาในระยะแรกนะคะ ได้แก่เพิ่มวงเงินโครงการเราชนะ ซึ่งจะเป็นการบรรเทาภาวะ ซึ่งจะเป็นการบรรเทาภาระประชาชนในช่วงโควิดอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ระยะเวลา สอง สัปดาห์ รวมเป็นเงิน สองพัน บาท รวมเป็นเงินงบประมาณ หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท และโครงการมสามสามเรารักกัน เพิ่มวงเงิน สองพัน บาท ใช้งบประมาณกว่า หนึ่งจุดแปดห้า หมื่นล้านบาทนะคะ สามารถดูแลประชาชนได้ครอบคลุมกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านคน และจะส่งผลให้มีเม็ดเงินไหลลงสู่ระบบเศรษฐกิจกว่า สี่แสนล้านบาท สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้กว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ